วาดดาว อรรณว์ ชุมาพรค่ะ Bangkok Pride My Voice is for Liberation ชื่อวาดดาว อรรณว์ ชุมาพรนะคะ จริงๆ เป็นนักกิจกรรมเฟมินิสต์ นักกิจกรรมเลสเบี้ยน นักกิจกรรม LGBT แล้วก็นักกิจกรรมทางการเมือง อยู่กับองค์กรที่ชื่อว่า Bangkok Pride ค่ะ เราน่าจะถูกส่งต่อเรื่องสมรสเท่าเทียมตั้งแต่การต่อสู้มาหลายสิบปี และเราอยู่ในช่วงเวลาที่สมรสเท่าเทียมเดินทางมาสู่การรับรู้ของประชากรในประเทศจำนวนมาก จากที่เคยทำม็อบประท้วงเรื่องของประชาธิปไตย เราก็นำม็อบมาใช้ในรูปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือแพลตฟอร์มของขบวนพาเหรด และเราก็อยากจะบอกว่าสมรสเท่าเทียมไม่ใช่ชัยชนะแรกแน่นอน ชัยชนะต่อไป จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเรื่องประเด็น LGBT หรือเรื่องอื่นๆที่ประเทศกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย เราอยากทำงานเพื่อตัวเอง แล้วก็เราทำงานเพื่อตัวเองมาได้ เพราะว่าเราได้ Liberate ตัวเองจากคนที่ไม่อนุญาตให้ได้รักกับคนที่อยากรัก จนกระทั่งเราสามารถรักกับคนที่เราอยากรักได้ เสียงของเรา ก็คงจะอยู่เคียงข้างกับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเอง เปลี่ยนแปลงทั้งสังคม แล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกไปด้วยกัน เพื่อที่จะปลดแอกมันไปด้วยกัน